นี่จ้าผลไม้อันนี้ที่ป้ายุสิมาเก็บ อันนี้ อู้แซ่บแฮงค่ะพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนสบายดีกันบ่จ้าพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้อง เอฟ ซี มาเก็บผลไม้ป่าจ้า นี่ นี่จ้าผลไม้อันนี้ที่ป้ายุสิมาเก็บ อันนี้เป็นผลไม้ป่า เนี่ยเห็นบ่จ้าลูกเขาจะ คล้ายๆกับอันบลูเบอร์รี่ แต่ว่าบ่แม่นบลูเบอร์รี่จ้ะ รสชาติจะ คล้ายๆกับ พลัมป่าเลยจ้ะนี่ เดี๋ยวสิเก็บไป ไปตำเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ผลไม้อันนี้เขาจะออกรส เปรี้ยวหวานนะจ๊ะ อืมลำต้นเขาสิมีหนามด้วยจ้ะเนี่ย นี่เห็นว่าหนามจ้ะ ป๊าดพุ่มนี่หลายอยู่พี่น้องเป็นจั่งใดสิเอาถึงเนาะพุ่นอยู่สูงๆเห็นไหมจ้ะเห็นบ่จ้ะนั่นลูกดำๆ อืมถ้าได้เยอะนี่เอาไปเฮ็ดแยมก็ได้เด้อพี่น้องเนี่ยนะจ๊ะ โอ้ ทั้งดีดหนีค่ะนี่ <laughs> เก็บใบหลุดมือ
ผลไม้ชนิดนี้จะเป็นตระกูลเดียวกันกับลูกพลัมลูกพรุนรสชาติก็จะคล้ายๆกันเลยค่ะเวลาเขาสุกนะคะเขาจะหวานฉ่ำอร่อยนะจ๊ะ แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ได้สุกดีเนาะค่ะต้องรอเดือนตุลาเขาถึงจะสุกดีแล้วรสชาติจะหวานฉ่ำเลยล่ะจ้ะเราสามารถเอาไปทำแยมทำน้ำผลไม้ดื่มหรือจะเอาไปกินสดก็ได้เด้อจ้านี่ ค่ะจะมีเอ่อตามข้างทางหรือตามป่าละเมาะนะคะอันนี้ป้ายุเก็บอยู่ตามข้างทางนะคะ
พี่น้องเบิ่ง เก็บแป๊บเดียวได้หลายแล้วถ้าแม่นบุ้มนี่โอ้ได้ ได้เป็นกิโลอยู่สิได้ไปเฮ็ดแยมอยู่แต่ว่าพอแล้วจ้ะ นี่ อื้อ ต้องรอให้เขาสุกกว่านี้ก่อนจ้ะ จะรสชาติเหมือน เหมือนหมากเบนบ้านเราเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าหยัง คือถ้าเขายังบ่ทันได้สุกนี่ก็สิออกฝาดๆเปรี้ยวๆนะจ้ะหวานนิดๆนะต้องรอให้สุกกว่านี้จั่งสิสิ สิเป็นตากินนะจ้ะ กินสดเนาะ แต่สำหรับ ส่ำนี้นี่เราเอาไปตำได้จ้ะนี่ ฝาดฝาดเปรี้ยวๆ อือหือ พอแล้วจ้ะ
มาเจอเมล็ดฟันสิงโตเต็มสายทางเลยค่ะ จะเก็บเอ่อเมล็ดฟันสิงโตไปฝากคุณยายเนาะจ้ะคุณยายเพิ่นเป็น เอฟ ซี ป้ายุเพิ่นอยู่เมืองไทยเนาะจ้ะเพิ่นอ่าบ่สำบายนะค่ะคุณยายว่ามีคนกินชาดอกฟันสิงโตแล้วหายจากเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตกลับมาเดินได้เนาะจ้ะคุณยายเพิ่นก็เลยอยากไปปลูกเป็น ยาแล้วก็ดื่มนะจ้ะ อยากเก็บดอกเอ่อฟันสิงโตไปฝากคุณยายแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาหมดฤดูดอกเขาแล้วเนาะจ้ะต้องพู้นเดือนอ่า อ่าเมษาพฤษภานะจ๊ะเขาถึงจะออกดอกเยอะเนาะจ้ะก็คือว่าป้ายุก็บ่รู้ว่าสิได้กลับบ้านเนาะจ้ะพอดีก็รู้ว่าเอ่อมี plan ว่าสิกลับบ้านนะจ๊ะเดือนพฤศจิกาก็เลยเออเก็บไปฝากคุณยายให้ไปปลูกเนาะจ้ะขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อจ้ะเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่เขามารับชมเอ่อชีวิตต่างแดนเนาะค่ะการใช้ชีวิตคนไทยอยู่ในต่างแดนเอ่อเอามาถ่ายทอดให้ เอฟ ซี ได้รับชมเนาะจ้ะว่าเป็นจั่งใดอยู่กินจั่งใดบรรยากาศเมืองนอกเป็นจั่งใดนะจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า
ป๊าดสีงามเป็นตากินจ้ะพี่น้อง สีสวย เบิ่ง โอ้ยเป็นตาแซ่บแท้ หมากแอปเปิลต้นนี้อร่อยอร่อยจ้ะนี่ อื้อหือสีงามนำ พุ่นน่ะเน่าเห็นบ่พี่น้องพุ่น เน่าทิ้ง นี่เห็นบ่สีเขา หมากแอปเปิลพันธุ์นี้อร่อยจ้ะนี่ อร่อยน่ากินบ่พี่น้อง เมื่อกี้เก็บไปแล้วสองสามลูก ลืมเปิดกล่องพี่น้องเลย สามสวยเดี๋ยวเก็บเอา ลูกสองลูกไปใส่สามลูกสี่พี่น้องเอ้ยปีนี้บ่มีลูกแพรเลย ปีที่แล้วนี่พอได้กินอยู่แต่ว่าปีนี้บ่มีเลยจ้ะ นี่ต้นใหญ่ๆนี่ปีที่แล้วก็ดกดกปีนี้บ่มีจักลูกเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่ง นี่เบิ่งพี่น้อง เพราะว่าอัน เคยมาเก็บอยู่นะจ้ะต้นนี้เนาะเนี่ย อันผลไม้ป่าผลไม้ฟรีบ่มีเลยพี่น้องเอ้ย โอ้อยู่อยู่ฝั่งทางนั้นก็บ่มีนะต้นหมากกัน หมากลูกแพรสองต้นเนาะจ้ะนะ ก็บ่มี เนี่ยเขาจะมีตามขึ้นตามสายทางนี่แหละจ้ะ ก็คือว่าทางหลวงเพิ่นปลูกนั่นล่ะค่ะพี่น้องเพิ่นบ่แพงจ้ะเฮาเก็บกินเนาะ เบิ่ง ร่วงทิ้งเห็นบ่พี่น้องเอ้ยไปต้นใดก็มีแต่หมากแอปเปิลร่วงทิ้ง นี่เบิ่ง เป็นตากินบ่ โอ้ยแดดร้อนแรงค่ะพี่น้อง อืม แต่บ่ดกปานใดจ้ะ ต้นนี้อร่อยจ้ะหวานอมเปรี้ยว แซ่บพอดีพอดีเลยพี่น้อง แซ่บพอดีเลยจ้ะ อืม <laughs> ลูก ลูกเล็กๆแต่ว่าอร่อยจ้ะ อร่อยอีหลีต้นเนี่ย กินกับพริกเกลือ เอาจักสามสี่ลูกก็พอจ้ะ หมากแอปเปิลตามสายทางนี่ก็หลายอยู่แต่ว่าป้ายุเลือกอันต้นเป็นตาแซ่บเนาะจ้ะที่เก็บมานี่นะ โอ้ยมาเอาหมากผลไม้ออกนี่พี่น้อง
แอปเปิลข้างทางอยู่นี่หลายหลายพี่น้องของฟรีก็บ่มีคนอยากฝรั่งเขาเจ้าก็บ่เก็บกินนี่จ้ะ <laughs> เขาเจ้าซื้อตามซุปเปอร์มาร์เตเนาะจ้ะ อันร่วงทิ้งหลายหลายถ้าเป็นบ้านเฮาก็คงสิบ่เหลือแล้วเนาะพี่น้องเนาะเออบัดนี้สิมาตำเอ่อผลไม้ป่าสู่พี่น้อง เอฟ ซี กินจ้ะก่อนอื่นก็สิมาสับเอ่อแอปเปิลก่อนเนาะจ้ะหมากแอปเปิลป้ายุก็สิปอกเปลือกเนาะจ้ะเพราะว่าเปลือกเขาแข็งนะจ้ะอืม ก็ปอกเปลือกแล้วก็สิสับๆเหมือนมะละกอเนี่ยล่ะจ้ะวัตถุดิบก็สิมีน้ำปลาน้ำปลาร้ามีผงนัวมีพริกมีกระเทียมอ่าน้ำตาลเนาะจ้ะ ตำแบบลาวอีสานเฮาน่ะจ้ะพี่น้องตำใส่น้ำปลาร้านัวๆแซ่บๆกินเนาะจ้ะนี่หั่นเอ่อแบบนี้เนาะจ้ะสับๆนั่นล่ะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เออใส่พริกลงไปเนาะค่ะ พริกกับกระเทียมโขลกให้เข้ากันแล้วก็บัดนี้ก็สิใส่ผลไม้ ลงไปเนาะจ้ะ ป้ายุก็สิเอ่อตำบุบๆพอให้ผลไม้เขา บุบเขาแตกนะจ้ะแล้วก็สิใส่แอปเปิลลงไปใส่แอปเปิลลงไปแล้วก็สิใส่เครื่องปรุงนะคะเนาะแล้วก็ยั่วๆๆให้เข้ากันแล้วก็ตักใส่จานเออเป็นว่า กินได้นั่นล่ะค่ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มากินตำผลไม้ ป่านำกันจ้า ว่าสิเก็บผลไม้หลายๆอย่างมาตำอ่ารวมอ่านะจ๊ะแต่ว่าผลไม้เขาก็บ่มีนะคะพี่น้องไปเลาะเบิ่งหลายต้นอยู่
อืม พอดีเลยจ้ะพี่น้อง กินไปได้สักพักแล้วลืมเปิดกล้องค่ะพี่น้องมาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มากินตำหมากแอปเปิลตำผลไม้ป่านำกัน นึกว่าแม่นเจ้าของเปิดกล้อง อืม แซ่บแฮง ตำใส่น้ำปลาร้านัวๆจ้ะ อืม เมื่อกี้กินไปเว้าไป เอาเดี๋ยวเบิ่งกล้องเพิ่นบ่เปิด <laughs> อืม เว้าอยู่ผู้เดียวจ้ะแซ่บแซ่บจ้ะ ไปเลาะเบิ่ง อืม หมากแบล็คเบอร์รี่ เขาก็หมดฤดูของเขาแล้วเนาะจ้ะ ลูกจ้ะ อืม แซ่บแฮงเลยพี่น้อง แอปเปิลนี่ป้ายุเก็บมามื้อนี้มีสามชนิดเนาะจ้ะ จักแม่นแอปเปิลพันธุ์อิหยังหมู่จ้ะป้ายุก็บ่รู้จักชื่อคือกัน แต่ว่ารสชาติเขาก็จะต่างกันอยู่เนาะจ้ะ นี่แอปเปิลอันนี้ นี่พันธุ์นี้กินสดนี่แซ่บเลยจ้ะนี่ อืม เขาจะออก เอ่อ กรอบหวานอมเปรี้ยว พันธุ์นี้ก็คือกันนี่จ้ะ อืม พันธุ์นี้จะ เอ่อ จะกรอบหวานอมเปรี้ยวเหมือนกันเนาะจ้ะ แต่ว่าพันธุ์นี่พันธุ์ลูกใหญ่ๆนี่สิบ่อร่อยปานใดเนาะจ้ะเนาะ เขาจะ เอ่อ เปรี้ยวหลายกว่าหวานจ้ะ เบิ่งลูกเขานี่น่ากินน่ากิน สงสัยพันธุ์นี้เขาเจ้าจะเอาไปทำ อ่า น้ำแอปเปิลนะจ้ะเนาะ ทำเป็นน้ำผลไม้เนาะจ้ะ อืม ถ้าอยู่ซุปเปอร์มาร์เทเนาะเขาเจ้า เอ่อ ขายกิโลหนึ่งก็สองยูโรเก้าสิบเก้าเซนต์ คิดเป็นเงินบาทบ้านเรา หนึ่งเนาะจ้ะ แต่ว่าบ่ซื้อดอกจ้ะ <laughs> ช่วงนี้ ไปเก็บ เก็บตามสายทาง หรือเราเก็บมา อั่น ตุนไว้ก็ได้จ้ะ ตุนไว้ก็คือเราเก็บไว้ใน อั่น ห้องใต้ดินเนาะจ้ะ เพราะว่าห้องใต้ดินนี่ความ อ่า เย็นเนาะจ้ะ เขาสิผลไม้จั่งซี้นะ เขาสิอยู่ได้นานนะจ้ะ ห้องเก็บไว้ห้องใต้ดินเนาะจ้ะ จ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องแล้วค่ะ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายเด้อจ้ะเด้อ ทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการติดตาม ทุกๆคอมเมนต์เด้อจ้ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า